พาพี่น้องพาไปเที่ยวทงหน้า ทางไปหน้าได้นี่จ้าเป็นขี้ดินทรายอ่อนพี่น้อง ไหลมาตั้งแต่พูนละ นี่ก็ไหลลงไหลลงไหลลงทงหน้าลวงลวงเลยพี่น้องนี่ เป็นขี้ดินทรายอ้นพี่น้องนี่ ว้าบ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นวิวต้นตาลแล้วพี่น้องนั่น ปิดรถไว้ล่ะ พามาชม คุณน่ะบนต้นตาล สุดยอดเลย สุดยอดคืออะไร คือสูงใช่ไหมคะ ประมาณนี้ละค่ะนี่น้ำโศกพี่น้องนี่ น้ำโศกไหลลง อยู่ประมาณนี้ละค่ะ วิวโศกโศกสมัยเก่าถนนไอ้ที่ผ้ามานี่สิอยู่ประมาณนี้เลยเด้พี่น้องถนนสมัยเก่า สมมตินี่แหละ ดินโศก ดินไหลน้ำไหลหลาย จนเป็นโศกนี่พี่น้อง น้ำเซาะอีสานว่าน้ำเซาะ น้ำเซาะ เพิ่นก็จะต้นชวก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 ลงมานี่ โศกไปโศกมาโศกไปโศกมานี่ บ้านหนูได้อยู่จังสีเลยเด้ถนนเป็นโศกจังสีเลยเด้ นี่แหละคันแท่หน้าหนู บ่ได้เอาหยังมากันไว้เลย ประมาณนี้แหละ มาชมทุ่งนากันจ้า เพิ่นสูบน้ำออกจากเขาพี่น้องนั่น เป็นหน้าคุณแม่เนาะนี่หน้าหนู ยิ่งตรงลงไปเลยค่ะ นี่หน้าโน่น ทางผุนลงไปเป็นน้ำลำเสียวนะคะ เป็นแม่น้ำลำเสียวที่ คลองใหญ่สำหรับ ที่บ้านชนบทที่หมูหนูอยู่ค่ะ ก็อยู่ประมาณนี้นะจ๊ะก็เป็น แม่น้ำ ใหญ่แม่น้ำลำเสียวใหญ่พูนตรงที่ต้นไม้สุดต้นสูงๆพูนละพี่น้องพูน เพิ่นมาสูบน้ำออกจากเขาพูน ฝนตกมื้อเช้านี่เต้ปัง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 ลงมาชุมชุมชุมหลายบักคัก เม็ดใหญ่พร้อม ขึ้นตอนแรกที่แรกนึกว่าแห้งแล้วเด้ทุ่งนาตรงนี้หน้าแปลงนี่หนูแห้งแล้วนี่ น้ำมามื้อเช้านี่เอง น้ำไหลมามื้อเช้านี่เอง ก็เลยมีน้ำไหลขึ้น นี่พี่น้องทางน้ำลง ก็จะมีน้ำจอแจอยู่เด้นี่มีน้ำโตนตามลงนี่บ่แม่นดอกเพิ่นก็สิไหลชัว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 จัดลงมาเรื่อยๆหนูเอาค้อนบักใหญ่หนึ่งเป็นลำเป็นโตนเลยเด้หนูเอามาฝังนี่ บ่ได้ฝังดอกพี่น้อง เสียงหยัง นี่ เสียงธรรมชาติ ยังมีเสียง แอบแอบแอบหาเสียงพี่น้อง นี่ นี่คือตรงนี้แหละน้ำเซาะ น้ำเซาะ น้ำมาต้นนี้เลย นี่เห็นบ่ต้นไม้หนูนี่ ต้นไม้หนูเอามาใส่เป็นต้นเลยนี่ ต้นใบใหญ่หนึ่งเลยนี่ เพิ่นก็ยังเอาบ่อยู่ ทางน้ำไหล ธรรมชาติอย่างคักเลย ทางน้ำไหล ทางน้ำไหลไหลเซาะ ไหลตอนนั้นช่วงนี้ ตอนนั้นช่วงนี้ เป็นถนนเลยนี่พี่น้อง เป็นทางเก่า ทางเก่าหนูสมัยตะกี้เป็นจั่งซี้เลย ทางเกวียนน่ะ ทางเกวียนก็จะเป็นประมาณนี้เลยเด้พี่น้องนี่ เป็นจั่งซี้ล่ะ น้ำต้น ชอบมาจากหัน น้ำลงมาจากนี่ ชวบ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  ไหลลงมานี่หนูปลูกต้นตาลไว้นะคะ เป็นต้นตาลของชาวนา ปลูกไว้เองค่ะ นี่ มาพี่น้องนี่ หนูก็ขับรถมานะคะ รถจักรยานยนต์มา ต้องมาดูแลถาง โอ้ย นี่เห็นบ่ หงลุ่งล่างเหรอ มานี่ น้ำไหลมานี่ล่ะนี่ ขนาดบ่อ ถ้าสมมติเอาหญ้าออกนี่ น้ำสิไหลมาแห้งเด้นี่ ดินทรายจะอ่อนเด้นี่ นี่เพิ่นมีต้นไม้ต้นพืชอยู่ เพิ่นเลยบ่มี น้ำก็เลยบ่อ่อนมานี่ พยายามนี่พี่น้องนี่ มาเบิ่งสวนหนูนี่ นี่ล่ะ ยาวตรงมาแต่พูนเลยเด้นี่ ก็จะมีการปลูกโกยูคานี่ สมัยหลังๆมาท้ายๆมานี่ ก็จะปลูกต้นยูคา นี่ แปลงโล่งๆนี่ เป็นของหนู หนูเลยแม่เลยว่า ให้เอาไว้เป็น ถนนคนเที่ยวนำกัน นี่ ก็เลยได้เที่ยวนำกันจ้ะ วิวขี้ฟ้ามาฝากพี่น้องก้อนเมฆนะคะ บาดิซานมาขี้ฟ้าพะนะ นี่ เมฆนะคะ ก้อนเมฆมาฝากทุกคน นี่พี่น้องในทางน้ำก็ไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่เนาะ นี่ พี่ชายเพิ่นก็เลยมา ตันน้ำให้พี่ นี่ พี่ชายเพิ่นเอารถมาตันทางให้นี่ ตันทางน้ำบ่ให้ ไหลลงแปลงหน้าหลายเพราะว่า ช่วงนี้เขาน้อยอยู่ เมล็ดพันธุ์เขาเพิ่งหว่านลงไปหน้าพี่น้องนี่ ก็เป็นมีต้นคอต้นคอยพี่น้องนี่บ่ได้ตัด ค่อยๆสางออกนี่ ดินก็จะไหลอ่อนลงนี่แล้วพี่น้องนี่ ไหลอ่อนลงไปนี่ นี่บ่ได้ดูแลซื่อๆนี่บ่ได้ดูแล ก็เลยรกรุงรังค่ะ เป็นหินเด้นี่พี่น้อง เป็น เป็นหินเด้นี่บ่อนี่ แม่นเพิ่นแห้งแล้งปานใดเพิ่นก็ยังมีน้ำขังอยู่เด้ค่ะ เป็นหิน บ่อน้ำเป็นหินนะคะ หาดูยากอยู่ บ่อเป็นหินค่ะ มาพี่น้องมาเบิ่งนี่ คุณตู่นี่ คุณตู่คิ้วพะนะนี่ คุณตู่คิ้วเราต้องถอนออกนะคะ นี่เอามาฝาก บ่บ่บ่อย่าอยากได้ปานใดนี่บ่ต้องการนี่ที่หนูมาถอนออกคือตัวนี้ล่ะ คุณตู่คิ้วทางนี้ถอนมาทันแล้วพี่น้อง เหลืออยู่ยุ่มบักใหญ่หนึ่งกับทางปลา นี่คือ คุณเล็บแมวพะนะวะ น้ำเล็บแมว เอาบ่ทันได้ตัดอยู่ต้นหนึ่งนี่ ต้นใดน้อนี่นี่นี่เงานี่พะนะวะ เงานี่พะนะนี่ก็มีต้นบกพี่น้องนี่ ต้นกระบก เป็นลูกน้อยๆอยู่นี่ แปลงหน้าหนูที่ ทำวันนั่นล่ะพี่น้องนี่ ที่ถ่ายทอดสด ที่เป็น แปลงหน้าข้าวเหนียวพี่น้อง ก็จะมีโขดหินนี่แหละ ที่หนูมาทำความสะอาด ที่มาดูแลค่ะ ก็เป็นโขดหินนี่แหละ นี่ค่อยๆมาทำ วันที่วันหยุดวันเว้นเว้นว่างเนาะ ก็จะมาถากถาง ถากถางป่า ถากถางหน้าพี่น้อง ดูแล ทรัพย์สินของเราที่มีอยู่ประมาณนี้เนาะ เป็นหินพี่น้องอยู่หน้าหนูนี่เป็นโขดหินเก่า โขดหิน ตรงนี้ที่หนูทำความสะอาดไปพี่น้อง ตรงนี้ป่าเล็บแมวบักหลายหกอึงตึงนี่ ทำเสร็จแล้วก็สะอาดสะอาดนั่น เดี๋ยวก็จะมาเก็บเห็ดได้บัดนี้ ว้า เป็นเห็ดหยังล่ะเพิ่นว่า เห็ดปลวกค่ะ ตอนนี้ก็จะ น้ำน้ำนี่เอาลงฟังทางอัน เอาลงฟังทางอัน ทางสาเลยพี่น้อง เพราะว่าตอนถ้าสมมุติเผาถ้าสมมุติทำลายมื้อนั้นเนาะ ก็กลัวไฟพุ่นขึ้นไปสูงพุ่น เดี๋ยวก็สิ กระโดดเข้าไปในป่าเข้าไปในชุมชนเนาะ เลยบ่ทันได้กล้าทำลาย นี่แหละหนูก็เลย เอามาลงไว้ตรง คลองตรง บ่อน้ำของตัวของนี่แหละพี่น้อง นี่เอาไว้ข้างๆคลองก่อนเนาะ ข้างๆบ่อน้ำของเราไปก่อนจ้ะ น้ำใสติ่งดิ่งดีๆตอนเช้าฝนตกแห้งคัก บึมบึมบึมมาอยู่พี่น้อง มาเบิ่งวิวธรรมชาติอยู่ทุ่งนาของชาวนาเนาะค่ะ ก็จะมีต้นนี้หยังบุนี่น่ารักอยู่ เอาหัวใจมาฝาก <laughs> จ้ะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เป็นหิน เป็นโขดหินหินแผ่นใหญ่เนาะ บ่รู้เพิ่นชื่อหินหยังบ่แม่นหินศิลาแลงบ่หนูบ่รู้จัก เป็นหินแผ่นใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆเนาะ สงสัยเป็น จั่งใดล่ะ เป็นที่มีหินพี่น้อง นี่ตรงนั้นล่ะหินหลายนี่ ตรงโน้นนี่เลยพี่น้องนี่ นั่นดำๆนี่ เห็นเลยว่าเป็นหินอยู่ตรงนี้ หรือว่าเป็นบ้านเพิ่นบ่ หรือเป็นตึกเก่า หรือเป็นตึกเก่าของสมัยเก่าๆ แล้วก็บ่มีผู้เห็นนี่ก็เลยรื้อออกพี่น้องนี่ก็เลยรื้อออกบ่ทันเบิด ก็ยังเป็นโนนอยู่เด้นั่นค่ะ ไอ้ใส่รถตักเกตออกนี่ รถเกตเพิ่นก็มีปัญหาเลยเด้พี่น้องนี่ ก็เลยก็มีความแข็งไงค่ะ มีความแข็งนั่น ในการเกตเกตก็ต้องดันขึ้นสูง สงสัยมีการทับถมขึ้น หินกองใหญ่เด้นี่ มองนี่ก็จะเป็นเดินเลยเด้พี่น้อง เขาบ่มีเด้ เพราะเพิ่นเป็นหินค่ะ ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งวิวทุ่งนา มาเบิ่งนกพู้นน่ะ นกบักอย่างหลาย หนูก็มาไล่นกนำเด้นี่พี่น้อง มาไล่นกเพราะว่าสูบน้ำออกจากเขาปะพี่น้องไปไล่นกนำกัน นี่พี่น้องเขาหนูนี่ ตัวนี้เขาหน้าโน่น หน้าขันบันไดพี่น้องนี่ มาเบิ่งต้นเขามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่าอยู่ประมาณนี้เนาะ หน้าแปลงนี่ที่ว่ามาอัดทอ ที่เอาผ้าเศษมาอัดนี่พี่น้องผลทางผลเป็นหน้าดงเนาะ ทางนั้นเป็นห้องข้าวเหนียวนะพี่น้องนั่น ทางนั้น ตัวนี้ก็จะไล่ลงมาไล่ลงมา ก็ห้องนี่หนูมาตันน้ำมาเช้านี่พุ่นตอนแรกแห้งแล้วพี่น้องนี่แห้งแล้ว ตอนเช้านี่ตกลงมาอีกก็นำทึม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 แปลงนี่หนูเลยน้ำไหลเอาหนูสิมาเป่งน้ำปะบ่อยู่ดอกพี่น้องนี่บ่อยู่หนูอัดรูรั่วนี่บ่อยู่ซ้ำละโพงบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะคักบ่บัดนี้หนูสิไปเอาดินมาแตาไสโอ้โอเฮ็ดจั่งใดน้อนี่ใส่ขาตันลงจั่งซี้ล่ะขออภัยเด้อค่ะถ่ายเก่าถ่ายรูปต่ำๆมาตรวจสอบเบิ่งว่า ตอนที่อัดไว้นะพี่น้องเพิ่นอยู่บ่รูน้ำรูน้ำอยู่หน้าหนูเนาะมาเบิ่งมาอัพอัพอัปเดต ตัวที่หนูมาอัดน้ำรูรั่วนี่ใส่ละรูกลางรูกลางตรงนี้อยู่อยู่เอาบ่อยู่พี่น้อง นั่นบ่อยู่นั่นล่ะน้ำไหลลงรูนี่ล่ะ นี่ล่ะ น้ำไหลลงรูนี่เลยบ่อยู่รูรั่วไม่อยู่ ก็จะไหลเล็ดๆเล็ดๆเล็ดๆลง ตรงนั้นน่ะ น้ำไหลลูกกลางหน้าพี่น้อง ลูกกลางหน้าเลย กลางแปลงหน้าเป็นลูก เป็นลูก เป็นลูกมาทางนี้ดิ นี่ แดดฮ้อนเปรี้ยงๆพี่น้อง นี่ รูลงทางใด นี่พี่น้องนะ รูลงทางนี้ พามาเบิง นี่ เสียงเครื่องบินพี่น้อง โว้ว มาเห็นพร้อมกันเลยพี่น้องล่ะ โว้ว ไหลวืนๆตรงนี้ขางคันแท่ ขางคันแท่หน้าตรงที รูน้ำเด้อค่ะนี่ รูบักใหญ่หนูสิมาปิด คำคำจักน้อยนี่แหละออกไปเอาผาเนาะ ต้องเอาผาเศษเด้พี่น้อง นี่แหละคือปัญหาหน้าดินทรายพี่น้อง หน้าดินทรายแล้วก็ หน้าขันบันไดพี่น้อง หน้าขั้นบันได สูงนี่พี่น้องเพิ่ง ส่วนสูงหนูยืนขึ้นก็จะประมาณอยู่ พี่น่ะเพียงเอวมันว่า เพียงเอวห้องสูงความต่ำเพิ่น ขั้นแท่หน้าเป็นขันบันได ทางนั้นก็จะประมาณอยู่ คือการทอกันพี่น้องขันบันได นี่แหละมาดูหน้าคันบันไดมันก็จะเป็น สาเหตุนี่แหละนี่คือน้ำลู่ตรงนั้นลู่กลางหน้าคือตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไหลลงมาฟิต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  มานี่ ขอบคุณพี่น้องนะคะที่มาดู แปลงนาด้วยกัน นี่ลู่นี่อยู่อยู่บ่ ตรวจสอบก่อนพี่น้องเนี่ย ลู่นี่ อยู่อยู่เนาะ บ่มีน้ำไหลหรือว่าน้ำแห้งน้ำแห้งขอดตัวนี้บ่อยู่คือกันเด้บัดนี้นี่ โอ้ยมีสามลูกหรอพี่น้องนี่ คันแท้ขั้นเดียวนี่แหละ คันแท้ขั้นเดียว มาไปทาง ตรงนี้ปิดรูรั่วพี่น้องนี่ ตรงนี้ก็ปิดบ่อยู่อีกคือเก่า แม่นเจ้าสิเอาเสื้อผ้าแม่นเจ้าสิเอากระสอบน้ำมาขออภัยเด้อค่ะ ถ่ายภาพต่ำ บ่อยู่พี่น้องนี่ สัตว์จวกมาทางนี่ คันแท่นานะคะคันแท่นา พี่ โอ้โห นี่ห้อยหนูก้นละนั่นค่ะ ก้นดิน ใส่ก้นดินใส่ ได้เพิ่นกะบ่อยู่น้ำพี่น้องเป็นหน้าขันบันได ก็จะลำบากหน่อยก็จะมาปิดเรื่อยๆพี่น้องปะ มาพี่น้องมา นี่มาเบิงแปลงนางแปลงหน้านี่อีกแปลงหนึ่งเนาะ นี่หน้าขันบันไดพี่น้อง แสงแดดแดดหนูมองบ่เห็นพี่น้องดอกพี่น้องมองเห็นเนาะเอาวิวมาเบิงน้ำหลายพี่น้องแต่ว่า พี่ชายเพิ่นปิดเนี่ย เพิ่นปิดให้แล้วขอบคุณหลายๆนะคะ ตัวนี้จะใส่ท่อ นี่ใส่ท่อระบายน้ำ แปลงนั้นหนูต้องเฮ็ดจั่งใด ต้องไปเอาท่อระบายน้ำมาใส่ตรงที่เพิ่นขาดโศกแห้งๆนั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าถ้าเพิ่นบ่มีหม้องออกเพิ่นก็ต้องซึมออกคือเก่าเนาะ นี่มามาอัปเดตเบิ่ง มื้อนั้นยังทันได้มีปานนี้เด้ที่หนูพาลงเบิ่งในการซ่อมแล้วก็ซ่อมแซมพี่น้อง มามื้อเช้านี่ฝนตกแรง บึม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  นี่ล่ะ มาพี่น้องปะ เดี๋ยวหนูสิพาไปทางพู้น ย่างไปย่างไปไปเที่ยวชมนาหนูนี่ล่ะ นี่เพิ่นหว่านซ่อมแซมด้วยรถยนต์ ด้วยรถใหญ่ ขออภัยค่ะ ด้วยรถใหญ่ เครื่อง นั่นแหละ รถใหญ่ขนาดรถไถนาขนาดกลางนั่น เพิ่นก็จะสูบน้ำออกปะไปเบิ่งนำกันพี่น้องมา นี่พี่น้องมาไล่นก นก นกเพราะเราบ่ได้เลี้ยงดอกพี่น้องนี่ นี่ตรงนี้ก็สิแตกต่างกันแล้วพี่น้องนี่ หน้าขันบันไดทางนี้เป็นหน้าดินท่ามแล้วเด้นี่พี่น้อง นี่ หว่านพร้อมกันเลยแต่ว่าเพิ่น อ๋อเพิ่นหว่านก่อนหนูนี่หน้าก่อน ก่อนสามสี่วัน ก็จะมาเบิ่งพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งการสูบน้ำออกมา มาพี่น้องมาเบิ่ง มาแต่ทางพู้นทางโน้นพู้นพี่น้องพู้นหนูมาตั้งแต่ทางดงพู้น แล้วก็มาเรื่อยๆนี่เป็นเป็นหัวนี่แหละ ตรงขุด ขุดลงไปเนาะ ขุดโผลงไปนี่ บวกขุดบวกใหญ่ๆเนาะแล้วก็เอาไอ้นี่ลงไปนี่หอยโข่งพี่น้องเขาเอิ้นหอยโข่ง หอยโข่งลงไปหั่น นี่คือแปลงนากว้างๆนี่ล่ะนี่ล่ะ แปลงนากว้างๆนี่ตรงนี้คือที่ต่ำเนาะ ที่ต่ำแล้วก็ประมาณว่า พุ่นละมาจากดงพุ่นน้ำไหลมาจากดงพี่น้องนี่ พุ่นก็มีนกมาก็จะมาไล่นกนำมาดูแลเนาะ นกที่เราไม่ได้เลี้ยงนะคะก็ต้องไล่ออกเพราะว่ามากำจัดมาเพิ่นมากินเมล็ดพันธุ์ข้าวเราทำให้สูญเสียเนาะนี่แหละคือปัญหาต้องมาไล่นี่หอยโข่งพี่น้องหอยโข่งอยู่ข้างในเนาะ ก็จะดูด ไปใส่เครื่องเนาะพี่น้องมีสาย สายสูบน้ำนะคะ สายส่งน้ำออกไปเนี่ยค่ะ สายส่งน้ำออกไปก็เป็นเครื่องนะคะเครื่องสูบน้ำของเรานะคะ ก็จะเห็นขออภัยนะคะจะเห็นยี่ห้อของเพิ่น นี่ค่ะก็ ใส่ร่มเนาะใส่ร่มกลางให้เพิ่น ใส่ร่มกลางให้เพิ่น เพื่อว่า บ่ให้ ให้น้ำเพิ่นไหลออกมาธรรมชาติเลยเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะ มาฟังเสียง เสียงน้ำนำกันค่ะ เสียงสูบน้ำ เขามาไล่นกพู้นน่ะ หนูต้องขับมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์อ้อมแปลงนานี่แล้วเดะนี่ เพราะว่าด้านนั้นก็ขับไปบ่ได้พี่น้อง บ่แม่นถนน นี่ถนนทำลงนาเองเนาะพี่น้องเนาะ ทางนั้นก็จะเป็นลำน้ำเสียวเนาะค่ะ เป็นพื้นที่กว้างใหญ่อยู่ ก็ได้บริจาคให้ที่สาธารณะไปหลายเติบอยู่พี่น้อง จ่งไว้ให้เป็นจัดที่สวยงามพะนะว่า ก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวต่อไปในอนาคตนะคะ ก็เป็นแลนด์มาร์คได้เด้อค่ะ มีน้ำลำเสียวแล้วก็ทำสวยๆงามๆไว้ให้พี่น้องมาชมมาเป็นกำลังใจให้กันในโอกาสต่อไปนะคะ นี่มาเบิ่งพักนี่เป็นนาพัก เป็นนาพักจั่งใดเพิ่นเรียกว่าพักพะล่ะ ลงมาแป๊บเดียวจากแปลงที่ปิดน้ำไว้นั่นแหละ เป็นดินทราย ลงมาอีกแปลงหนึ่งก็จะเป็นดินเหนียวทันที ดินเหนียวแบบใดล่ะพี่น้อง ดินนาทาม ดินนาทามนี่ ก้นก็ติดบักจอบบักจกเด้พี่น้องนี่ ทางนี้บ่เห็น บ่เห็น อ่า ชื่อเพิ่น เครื่องยนต์ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ สูบน้ำตึกๆๆๆเลย มาชมวิวพี่น้อง ประมาณนี้นะคะ มาเบิ่งเครื่องสูบน้ำ ใส่ไม้ ใส่ไม้ตันไว้ เพราะว่าเพิ่นจะเซาะเซาะเซาะน้ำลง แล้วก็ทำให้พื้นเป็น เป็นพักได้เนาะ จะเกิดการเสียหายได้พี่น้อง พี่น้อง ทางด้านโน้น โอ้ หนูก็มาอยู่ทางนี้ นกก็ไปอยู่ทางพุ่น เอา เข้าไปพุ่น นกบินไปล่ะพี่น้องนั่น ก็จะตามเพิ่นอยู่นี่เด้ พุ่นไปทางพุ่นอีกแล้ว โอ้ย แต่ว่าก็ดีมาดาดานพี่น้อง มาไล่นกออก เพราะว่าทำนาล่าช้า นี่เด้ดินพี่น้องมาเบิ่งดิน นี่ดินนาทามเป็นจั่งซี้ เป็นดินเหนียวติดล้อรถเลยเด้ค่ะ แล้วก็ทำให้ลื่น ลื่นชวกชากชวกชากเลยเด้อค่ะ นี่พื้นดินนะคะ พื้นดิน พื้นดิน ดินนาตม ดินนาที่เป็นโคลนเหนียวนะคะ นี่ก็จะแตกต่างกันกับ นี่เป็นนาต้นจานพี่น้องนี่ เป็นเอกลักษณ์และที่เรียกขานกันมาสมัยคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีเอกลักษณ์ของเขานะคะ นี่เอาดินมาฝากพี่น้องนี่ นี่ดินเหนียว ดินนาทาม ดินนาทามอยู่ประมาณนี้เนี่ย เห็นบ่ ติดมือหนูเลยนี่ ถ้าดินทรายบ่ติดเด้นี่ นี่บ่ติดมือซ้ำนั่นเห็นบ่ สามารถจะ จะปั้นปั้นปั้นเป็นก้อนได้นี่ สมัยเก่าๆลูกปืนหนูก็ใช้ลูกขออภัยนะคะ เป็นลูกกระสุนขนาดเล็กก็มีหนังสติ๊กเนาะ มีหนังสติ๊กนี่หนูมา นี่แหละ หนูมาเอาตัวนี้แหละ เป็นลูกหนังสติ๊กนี่พี่น้องนะ ขออนุญาตวางดิน นี่แหละ ทำดินก้อนเล็กๆแบบนี้แหละ เอ้ย โดนปลาไปโดนหัวกันนี่แตกเลยพี่น้องนี่ หายงึงงึกหัวแตกเลือดไหลเลยแล้วเนี่ย ถ้าเอาตากแดดเนี่ย ตากแดดแห้งเนี่ย เป็นลูกกระสุนได้ดีมากเลยนี่ สมัยเด็กๆ ก็คือลูกกระสุนตัวนี้แหละ เอาไว้ยิงนกยิงไก่ยิงสัตว์ที่เราอยากทำนี่เนาะ พี่น้อง โอ้ ไปเบิ้งไปเบิ้ง มาไล่นกพี่น้องมาไล่นก นี่หนูก็ล้างมือออกแล้วพี่น้อง เอาหันหลังแป๊บเดียวแหมหันหลังแป๊บเดียวนกมาแล้วพี่น้องละ สุดยอด มาเอาวิวพี่น้องมาเบิ้ง เพิ่นก็สิไปพุ่นน่ะ เพิ่นก็สิโง่มาอีกเด้ เพิ่นสิโง่มาอีกเด้เพิ่นว่า เพิ่นก็จะมาอยู่จั่งซี้แหล้วพี่น้องเราต้องมานั่งเฝ้าเอานะเพิ่นกลับมาอีกล่ะ เพิ่นเพิ่นว่าเราหนีหรือยังจั่งซี้เนาะ ถ้าเราบ่ทันได้หนีเพิ่นก็จะมาอีกเนี่ย เพิ่นก็จะมาอีก นี่มันก็เตรียมมาลงอีกล่ะ ต้องมานั่งเฝ้า